สิ้นวจีที่เพราะเสนาะหู สิ้นแม่ครูผู้สอนก่อนศึกษา สิ้นอุ้งมือถือแขนแสนโศกา สิ้นแววตาอาลัยได้แต่ควร สิ้นแม่ไป ใจแตกแหลกสลาย สิ้นร่างกายหายโลกโศกกำสวน สิ้นอ้อมกอดยอดหญิงสิ่งทั้งมวล สิ้นกระบวนล้วนดับ ลงลับพลัน ดุจดังฟ้าผ่าใจ ให้สูญสิ้น เฝ้าถวิล ยินแม่แค่ความฝัน พบใหม่หนอขอตามความผูกพัน แม่ลูกกันฉันใด ไม่คลาดคลา ส่งกุศลผลบุญ หนุนแม่ไว้ อุทิศให้ได้รับ หลับเถิดหนา สู่สวรรค์ชั้นใน ที่ปลายฟ้า ทุกทิวา ราตรีมีสุขเทินขอเชิญนั่งนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแม่แตง ทอดผ้าไตร ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ นิมนต์พระครูอุดมวชิรคุณนะครับเจ้าคณะตำบลหนองแม่แตงเจ้าวาดวัดหนองแม่แตงเป็น องค์ประธาน พระคุณแม่เลิศฟ้า มหาสมุทร พระคุณแม่สูงสุด มหาศาล พระคุณแม่เลิศฟ้าสุทธาทาน ใครจะปานพระคุณแม่นั้นไม่มี ครับในตามธรรมเนียมปฏิบัตินะ ของวัดหนองแม่แตงนะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าสามเณรวางดอกไม้จันทร์เป็นเรียบร้อยนะครับเราก็ขึ้น ฝั่งซ้ายฝั่งขวา นะครับผู้ชายขึ้นฝั่งทางพระคุณเจ้า ผู้หญิงขึ้นฝั่งทางศาลาธรรมสังเวชและลงตรงกลางให้ทางเจ้าภาพได้กล่าวคำขอบคุณ นะครับมอบของที่ระลึกของชำร่วยให้กับทุกท่านที่ได้สละเวลา มาร่วมงานฌาปนกิจศพในครั้งนี้ผมในฐานะตัวแทนเจ้าภาพ หากแม้นว่าการต้อนรับการประชาสัมพันธ์ ขาดตกบกพร่องก็ขอประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ท่านที่เดินทางมาจากทางไกล ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพนะครับ ครับหลังจากที่พระคุณเจ้าสามเณรขึ้นแล้วก็เรียนเชิญนะครับ ค่อยๆทยอย เรียงแถวขึ้นไป สำหรับการทำบุญอัฐินะครับก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับแจ้งให้ทุกท่านทุกคนได้ทราบ แม้ว่าท่านไม่ได้ติดธุระช่วงเช้า ก็เรียนเชิญที่วัดนะครับ ที่ศาลาธรรมสังเวชนี่แหละครับทำบุญ อัฐิ ครับ
เดี๋ยวรอก่อนนี่ ทางพวกไปสักก่อนเดี๋ยว เงินขึ้นมาเดี๋ยว
นิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปสวดหน้าไฟนิมนต์ด้วยความเคารพครับ
ไปไม่ไงเอ้ยไปสู่ภพที่ดีไปหมอ
สำหรับน้ำประปาก็คงจะช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวรอให้แม่ครัวขุดไป สักพักหนึ่งเพราะว่าเราจะกะเลยไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาต้องขุดผ่านดินแล้วก็มาลงไป นะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการขุดในส่วนที่มันแตกแล้วก็จะเปิดน้ำให้ในหมู่บ้านได้ใช้นะครับ น้ำไม่ไหล อ๋อมีน้ำอยู่ในห้องน้ำมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำมีน้ำอยู่เข้าได้ ถือว่าเป็นการพัฒนาก็มีคนต่างบ้านนะครับเราก็จะได้ใช้ไฟแสงสว่าง ตั้งแต่โน้นบ้านเจ๊หม่องมาเลยนะครับต่อไปเราไม่แต่งก็จะสว่าง นะครับหัวบ้านยันท้ายบ้านแต่ ที่พัฒนาก็จะมีอุปสรรคธรรมดานะครับ ท่านก็
นอนรับ คนนอนรับ
สั่งกาแฟบ้านพอดีอ้วน ต้องป้าบ่ต้องป้า จะหอดเกียร์สาม บ่ต้องป้าเด้อไม่ใจ
เดี๋ยว
ค่อยก็ได้ก่อน
ครับหลังจากที่ได้ วางดอกไม้จันทน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะมาฟังพระคุณเจ้าสวดผ้าไฟก็เรียนเชิญนะครับทางด้านในศาลา ครับสำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับในช่วงเช้าก็มีการทำบุญ7 วันเลยนะครับวันพรุ่งนี้ในช่วงเช้า ก็สวดมนต์ทำพิธีเช้าทีเดียวเลยนะครับ ช่วงเย็นแม่ครัวก็จะบุกมาเช้าทีเดียวเลย วันพรุ่งนี้ในช่วงเช้านะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ มาทำบุญครบ7
เอิ้นเน้นมาเด้อ
วัน
เน้นลูกสาว
ให้ แม่ทองใบน้อยใหญ่
เน้นลูกสาวพี่น้องมาเบิด
แล้วก็ช่วงสายๆก็จะมีงานบรรพชาอุปสมบทนะครับ
เน้นเอามาน้ำเอิ้นเน้นมาน้ำ
ในช่วงบ่ายก็คงจะได้บวชในช่วงเช้าช่วงสายๆนะครับก็มีการ ทานอาหารโต๊ะจีน พรุ่งนี้ก็ในช่วงเช้าก็มาทำบุญที่ศาลาธรรมสังเวชนะครับในช่วงเช้า ครับขอตาลปัตรด้วยนะครับ นิมนต์สามเณรไปโน่นก่อน มาฝั่งโน้น ก็เป็นความเชื่อของโบราณเนาะ
เนี่ยไล่ขึ้นมาพี่
แต่จริงๆแล้วเมื่อร่างกายของเราออกจากจิตวิญญาณออกจากร่างกายไปแล้วก็ไม่มีความรู้สึกนะครับ เขาเปรียบว่าเปรียบเสมือนท่อนฟางท่อนไม้ท่อนฟืน
ขึ้นมาเมื่อทุกคนละ แต่ว่าอีเมียให้เราอยู่ห่าง
หาประโยชน์ไม่ได้
ด้วยกายก็ดี
เจ็บปวดก็ได้ออกจากร่างกาย
ด้วยใจก็ดี
ภพภูมิตามที่ได้ทำมานะครับ
ด้วยวาจาก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้แม่ยายใบจงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยเถิดนัตถิเม เอตสังสโย
การที่เรามางาน ศพนะครับ เราก็จะได้ปัญญา ว่าพอเราเกิดมานะครับก็มีแค่นี้นะครับ ที่เราได้เห็นกัน ทุกคนเป็นเหมือนกันหมดนะครับ เมื่อเวลาท่านจากโลกนี้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่เห็นว่าท่านจะเอาอะไรติดตัวไปได้นะครับ มีไร่มีนามีรถ ก็ไม่สามารถที่ จะติดตัวไปได้นะครับ แต่ว่า เราก็มีนามีไร่มีรถอะไรเราอาจจะแปรสภาพ เป็นบุญเป็นกุศล
ถ่ายรูปให้นะ
แต่สภาพที่เรามีปัจจัยมีเงินมีทองเราก็ ร่วมทำบุญ เป็นการถวายทาน รักษาศีลและก็เจริญภาวนา ที่พระ นักปฏิบัติเขาปฏิบัติมานะครับ ก็คือภาวนาภาวนานี่ก็อยากจะรู้ ถ้าภาวนาแล้วเกิด
2 ชั่วโมงก็บ่เห็นแล้ว
แค่
จากเมืองทอดงีบทุกคน
ช้างสะบัดหู
แต่เมื่อแข็งแข็ง
แป๊บเดียวนะครับ เมื่อเขามีสมาธิก็แค่นั้นนะครับ
ประเพณีบ้าน
ตรงนั้นถือว่าได้รู้
แปลก นิดหนึ่ง
ได้เป็นอริยบุคคล
น้ำมะพร้าวนี่ต้อง
อริยบุคคลก็คือผู้ประเสริฐที่รู้นะครับ
ญาติๆนะ
รู้ว่า บาปมีจริง
ย้อนแจมือ
พระพุทธเจ้ามีจริงเขาจะเชื่อ
ประเพณีบ้านหนองแม่แตง
คำสอน
ให้ญาตินะ
จากทางพุ่งจะบัง
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเขาจะเชื่อโดยสนิทไม่ลังเล ไม่ลังเลนะครับ
ล้างใช้น้ำมะพร้าวล้างมือให้ญาตินะ
ศาสนาของเรานะครับเป็นศาสนาพุทธจะต้องประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้อ้อนวอนหรือขออะไรต่างๆมีการเส้นไหว้ มีการบูชายัญศาสนาพุทธของเราให้ปฏิบัติให้รักษาศีลให้เจริญภาวนา อย่างเราทุกคนนะครับก็ ถวายทานนะทุกคนก็ทำอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากจะได้บิณฑบาตคนข้างหลังเราก็ได้ทำทาน จะเป็นอาหารจะเป็นข้าวจะเป็นน้ำดื่มต่างๆนะถือว่าเป็นทาน หรือว่าวันพระเราก็มารักษาศีล เขาเรียกว่าทานศีล หรือว่าเป็นวันสำคัญวันใหญ่ๆอย่างวันมาฆะ ที่จะถึงเองแล้วก็ตาลปัตรด้วยนะครับ ตาลปัตรที่ตั้งไว้ตรงนั้น เสร็จแล้วก็เรียนเชิญท่านเจ้าภาพมาฟังพระคุณเจ้าสวดหน้าไฟ
เนาะ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นยังไม่ได้ตรัสรู้นะครับ ก็ได้
เดี๋ยวก็
จนครบ6 ปี ก็ได้
เอา
ตรัสรู้
ปิดแห้งลูกละหน้าเตาเสียเลย
อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้า
หน้าเตา
หลังจากนั้น
วาระสุดท้าย ของทุกคน
พระราชบิดาก็ได้บวชสามเณร
ไประเบิดเล่น
ตอนนั้นก็ต้องมีอายุ
ก็จะบอก
7 ขวบ
ให้น้ำล้างตีนในแม่จะบาทเนี่ย
ก็คือจะได้บรรพชาเป็นสามเณร
โอ้ย
ที่เมือง กรุงกบิลพัสที่ประเทศอินเดียนะครับโปรดพุทธมารดา
อิทัง
จนได้
อุตตัง
บรรลุ
ไม่หัง
โสดาบัน
นาทตะลีลัง
พระพุทธ
พระโหสิกัมมัง
พระราชบิดาเนี่ยทรงห้ามทุกอย่าง
ล้างตีนในเพิ่นสะอาดไปเลย
ทรงห้ามเจ้า
ก็ต้องกราบมันก็ได้
ชายสิทธัตถะไม่ให้บวช
นั่นแหละพอ
หา ปราสาทสามฤดู
ล้างตีนในเพิ่น
แล้วก็หา คู่ครองให้นะครับ ก็อยากจะให้ เจ้าชาย
ทีอภิวรังอยังจทา สันติทันตตาปลักชาติกาเทเสสุธรรมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศล ธรรมา อัปยากตาธรรมากตเม ธรรม กุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศล จิตตังอุปันนังโหติโสมนัสสะสหคตังยานะสัมปยุตตังรูปารามณ วาสัทธารามนังวาคัน รามนังวารสารามนังวาโพธาภะ ธรรมารัมมนังวายังยังวาปนาราปตะสมิงสมเยภาโส โหติอวิเคโป โหติเยวาปนตัสสมิงสมเยอัญเยปิอาติปติจะสมุปปันนาอรู ปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโท วิญญาณ ขันโท ตัสสะกตโมรูป ขันโท ยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนะปัจฉัตตังวาปหิทาวาโอราริกังวาสุขุมังวาย ปาปณีตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกัจจังอภิสัญญุหิตวาสังคิติตวาอายังวุจติรูป ขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆอิเตนะอสังฆอิตังอสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสัมปโยโค วิปโยโคสัมปยุตเตนะวิปยุตตังวิปยุตเตนะสัมปยุตตังอสังฆอิตัง จะปัญญัติโย คันธปัญญัติอายตนะปัญญัติธาตุปัญญัติสัจจปัญญัติอินทรียปัญญัติปุคคลปัญญัติกิตตา ปุคคลานังปุคคลปัญญัติสมยวิมุตติอสมยวิมุตโต กุปธรรมโมอกุปธรรม ปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตรภูพโยปรโตอภโยปรโตภาปังอภาปาคมโนนิยโตอนิย ปฏิปันนโกภเรติโตอะระหะอะระหัตตายปฏิปันโน ปุกโรอุปราปติสัจจิกะทปรมาเทนาติอามันตา สัจฉิกัตโถปรมัตโถตโตโสปุกโรอุปรัปปติสัจฉิกัตถปรมัตเถนาตินาเอวังวัตตเตอาจานาหิ กหังหันติปุกโรอุปรัปปติสัจฉิกัตถปรมัตเถนะเตนวัตเรวัตตาเปโยสัจฉิกัตโถป โถตโตโสปุกโรอุปรัปปติสัจฉิกัตถปรมัตเถนาติมิทา เยเกจิกุสลาธรรมาสัพเพเตกุสลมูลาเยวาปนกุสลมูราสัพเพเตธัมมากุสลาเย จิกุสลาธรรมาสัพเพเตกุสลมูเรนะเอกมูลาเยวาปนกุสลมูเรนะเอกมูลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
เจ้าภาพเราจะได้ถวายซองปัจจัย กล่าวคำถวายตั้งนะโมพร้อมๆก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สุขินัง วัตเมธานัง ปัจจยทานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโห ตุ ครับก็ประเคนถวายได้เลยนะครับ หลังที่ถวายซองปัจจัยพระคุณเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เตรียมน้ำ อุทิศส่วนกุศลไปให้แม่ทองใบน้อยใหญ่นะครับ
วาริวหาปุราปาริปูเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิ จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายัญจะโค ทักขินาทิน สังฆัมมิสุปฏิทิตาทีคราตังหิตายะสถานโส อุปกัปปติโส ยาติกัมโมจะอายังนิทัส เปตานะปูจายกตาอุราลาภรัญจะภิกขุนมโนปทินังตุม อิปุญญังปัจจุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวต สัพพธัมมา โสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต
กราบพระพร้อมๆกันนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็เป็นจบพิธี ถ้าสามเณรจะไปสึก ก็ไปหาหลวงพ่อได้เลยตรงที่ศาลานะ